สวัสดีค่ะทุกคนแอบวันนี้นี่มา lunch นะคะ วันนี้พาทุกคนมาทานอาหารกลางวันนะคะ นี่เห็นไหมข้างหลังลาล่าอ่ะเดี๋ยววันนี้ลาล่าจะมาร้านอาหารร้านหนึ่งที่ลาล่าจะบอกว่าอยากพามาตั้งนานละ แต่ว่ามาดินเนอร์ทีไรคน busy มากนะคะ วันนี้ลาล่าก็เลยเอ่อมาช่วง lunch แทนนะคะ แล้วก็แต่ว่า outdoor เนี่ยเอ่อสวยมากนะคะ เป็นร้านอาหารที่ลาล่าตั้งใจจะมา outdoor นะคะอ่าข้างหลังของเราของลาล่านี่นะคะ ก็จะเป็นนะนี่ City Hall นะคะ ก็จะสวยมากนะคะในเมืองพาซาดีนานะคะ นี่สวยไหมอ่าวันนี้เนี่ยอากาศดีมากค่ะ เหมาะกับการนั่ง outdoor มาก ๆ เลยนะคะอ่าเดี๋ยวลาล่าจะพาเดินวันไปร้านอาหารที่ลาล่าบอกว่าลาล่าอยากจะพามาตั้งนานแล้วนะคะ จะบอกว่า outdoor น่ารักนะคะ โชคดีวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะอ่ะอืมแล้วก็เดี๋ยวลาล่าจะมาพาดูร้านอาหารด้านหน้าก่อนนะจ๊ะ สวย อ่า เห็นไหมนี่ โชว์บรรยากาศข้างนอกนิดหนึ่งนะจ๊ะ เหลืองๆ อ่า นี่ร้านนี้เลยค่ะ California Pizza Chicken Kitchen นะคะ นี่นะคะ นี่ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากที่จะนั่ง indoor ก็ข้างในนะคะ แต่วันนี้ลาล่า prefer ข้างนอกนะคะ แล้วก็เขาจะอยู่ริมถนน Los Robles นะคะนี่นะคะ ก็บรรยากาศสวย วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาเห็นไหม outdoor ก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ เป็นเอ่อร่มสีเหลืองๆนะคะ วันนี้ลาล่าก็เลยใส่ชุดสีเขียวมานะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศนิดหนึ่งอะไรเงี้ยอาอ่ะน่ารักไหมดูสิ มีน้ำตกด้วย น่ารักเนาะอาตายแล้ว อยู่ อยู่ใต้ร่มสีเหลืองหน้าลาล่าเป็นสี สีแดง <laughs> โอเค เดี๋ยวลาล่าขอ set up ก่อนนะจ๊ะ Honey which one is your คะ
Mine.
No.
That's margarita.
Oh really ค่ะ <laughs> อุ๊ย Honey picture
You so mean.
<laughs>
That is very nice. Yeah.
Can I see picture คะ
No.
อืม Can have more ค่ะ um Can have more ค่ะ I like that one ค่ะ but can I have more ค่ะ
Yeah. I know, because you just wake up.
Which side? I know.
<laughs> Open your eye bigger.
<laughs>
Yeah. Uh,
Up, up, up. Right here, right here. อา Thank you ค่ะ อา
uh, let me share to you.
<laughs> ก็วันนี้นะคะ พาทุกคนมาร้าน California Pizza นะคะ ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ ต้นกำเนิดมาจากแคลิฟอร์เนียนะคะ แต่ที่ลาล่าจะบอกคือว่า California Pizza เนี่ย ลาล่าเพิ่ง
Put that here, good enough.
<laughs> ลาล่าเพิ่งรู้ว่าเขาอะมีสาขาเนี่ย ร้อย กว่าสาขาทั่วโลกนะคะ Internationally นะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่า อา ลาล่าเคยมาร้านนี้เนี่ยเมื่อประมาณ เอ่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมแบบว่าลาล่าไม่ค่อยนึกถึงร้านนี้ อาจจะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลาล่า เอ่อ พักอยู่ที่เมืองอื่น แล้วก็พอมา Pasadena เนี่ย ลาล่าก็ขับรถแบบว่าผ่านบ่อยมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมา แล้วก็ไม่ได้มาสักที อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมา lunch เสียเลยนะคะ แล้วก็ลาล่าออร์เดอร์ strawberry lime margarita นะคะ แล้วก็คุณแฟน คุณชาย คุณชายสั่งอะไรคะ What you order คะ <laughs> What you order?
Give it to me, I cannot remember.
อืม
What did I order?
อือฮึ
I order
<laughs> Sangria, right? You order sangria.
Sangria flight, yeah, sangria.
What sangria honey?
Just the name of it. I think just the name, the name. But this is uh
Sang Sangria flight?
flight, yeah.
อ๋อ Could you show show เอฟ ซี คะ อา Sangria Flight นะคะ เดี๋ยวลาโชว์ดูนี่ อันนี้ นี่ของคุณชายนะคะ อันนี้ของคุณชาย แหม Cheers อืม คือที่เนี่ยเขาอะมี เขา famous for cocktails นะคะ เขามีชื่อเสียงเกี่ยวกับค็อกเทลนะคะ วันนี้ก็เลยแบบไม่มีไวน์ ไม่มีเบียร์นะคะ แต่เป็นค็อกเทลแทนค่ะ อื แล้วลาล่าเนี่ยสั่งเมนูที่ popular มากนะคะ แล้วก็ทำให้ California Pizza เนี่ยเขามีชื่อเสียง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลาล่าสั่งอะไรนะคะ อ่า <laughs> Honey <laughs> No. อ่ะ <laughs> Yes, honey. <laughs> I want your face on the video. <laughs> Honey, can I have the video for my TikTok คะ
Hmm.
I can do I have a few video นะคะ so I can
Okay.
put all together นะคะ
Okay. Hold on.
Another video. Can I see คะ Because I wanna the
Huh?
<laughs> ตอนนี้ขอเวลานอกรอบในการ record วิดีโอนิดนึงนะ ช่วงรอรออาหารจาก California Pizza นะคะ จะบอกว่าตอนนี้ลาล่าจะเริ่มทำจริงๆอะลาล่ามีอยู่เอ่อ มีเอ่อ
Did you like it, sir?
I love it. Thank you.
Okay, good. I'm glad you like it.
Thank you.
<laughs>
<laughs> This very good too.
<laughs> I know, right? But I, I wasn't sure if he was gonna like it because um,
Yeah, I like it.
usually men don't like sweet drinks. Like my husband doesn't like sweet drinks, I, but I do.
<laughs> He love
<laughs> He does, so that's good.
he love it. He love it.
<laughs>
<laughs> Can I try your sangria นะคะ
No.
Too late. Oh, you so girly, honey. But it's very good นะคะ แมนไหมคะลาล่าแมนไหม Can I see the video คะ
Okay, so so I accidentally put in the wrong pizza, so they're right next to each other.
Mm.
This is the B L T uh, pizza.
Mm.
I'm gonna drop it off. You can have it. They're making you the baby the the bacon one already, sir.
Okay.
So just so you know. But they told me to bring it out to you anyways.
Thank you very much.
Okay.
Okay. Thank you very much.
All right, and let me know if you need a container.
Okay.
Do we need anything else right now?
Mm, That's it for now.
Okay. Be right back.
Thank you very much.
Uh-huh.
Oh, wow.
Picture อ่า
Two pizza.
อันนี้นะคะเมนูแรกเลย นี่ลาล่าโชว์ก่อนเนาะก่อนที่ลาล่าจะ move ออกกล้องให้มันไกลๆจะได้เห็นนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น What is called นะคะนี่
Barbecue chicken.
Barbecue Chicken Salad นะคะ อันนี้นะคะอ่าโชว์เลยชื่อเต็มๆเลยนะคะ Barbecue Barbe The Original Barbecue Chicken Chop Salad นะคะอ่ะเป็นหนึ่งเมนูที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะ แล้วก็เผอิญว่าตายแล้ว ทางร้านทำให้รู้สึกประทับใจมากก็คือว่า
Oh, oh, ครับ
Do you want to put that to go?
But I can find a place here.
To take your
We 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 go later.
โอเค นี่นะคะ โชว์ให้ดูเลยลาล่า set up แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า
ได้ครับ
จานแรกเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวลาล่าจะลองก็คือเป็นสลัดนะคะ เป็นบาร์บีคิวสลัด คือเขาบอกว่าเอ่อเขาอะ famous เอ่อเกี่ยวกับบาร์บีคิวตัวบาร์บีคิวนะคะ ซึ่งลาล่าก็สั่งออเดอร์เอ่อสั่งออเดอร์ตัวพิซซ่านะคะ เป็นบาร์บีคิว chicken salad ด้วย chicken barbecue chicken pizza ด้วยเหมือนกันนะคะ They well known for barbecue chicken.
Mm-hmm. Yeah.
คือตัวไก่อะ มันแบบ มันคือเขาเอาไปหมักกับไอตัวบาร์บีคิวซอสอะค่ะเอ่อมันจะมีแบบเหมือนกับมันจะหวานเปรี้ยว แล้วก็มีกลิ่นแบบควันนิดหนึ่งค่ะแล้วในเนี้ย เขาจะ mix พวก cabbage นะคะ มี tomato มี corn นะคะ แล้วก็มีตัวอะโวคาโดนะคะ แล้วก็ black bean black bean ดีมากเลยอะ แล้วเผอิญว่าเมื่อกี้เนี้ยทางพนักงานเขาบอกว่า เขา คือทางครัวเขามีการทำผิดพลาดนะคะ เขาก็เลยเอ่อ
Mm.
<laughs> อื้อฮือ Thank you honey. อืม Yeah, everything good so far? Good. Very good, thank you. คือเขาอะ มันเป็นอันเนี้ยจริงๆอะมันเป็นบาร์บีคิวบาร์บีคิว chicken pizza right honey?
Smoked salmon, pineapple.
อือฮึเป็นบาร์บีคิวอ่าแต่ลาล่าจำชื่อไม่ได้
That's smoked salmon there.
อือฮึอันนี้ก็เป็นเมนูที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่สุด
Mm.
ของที่นี่นะคะ
Smoked bacon.
คือบาร์บีคิว chicken pizza นะคะ แต่เผอิญว่าลาล่าสั่งแฟนลาล่าเนี่ยเขาสั่งเอ่อ add ตัวเบคอนแล้วก็ pineapple นะคะ แต่เผอิญเขามีการทำผิดพลาดเขาลืมใส่ตัวเบคอนนะคะ แต่ว่าพนักงานเขาเอามาให้เขาบอกว่าเขาถือว่าเขาทำผิดพลาดเดี๋ยวเขาทำมาให้ใหม่ แต่อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่คือมันอร่อยแล้วแหละ แต่ว่าพนักงานที่นี่ก็คือทางร้านเนี่ยก็จะเอ่อเขาเรียกว่าทำเมนูที่ถูกต้องมาให้ลูกค้านะคะ
Mm, pretty good.
อือฮึอร่อย ก็คือถ้ามาก็คือว่าให้สั่งเมนูนี้เลยนะคะ เป็นบาร์บีคิว chicken pizza นะคะ
Good, right?
อือฮึ
Mm.
เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ลาล่าชอบที่อเมริกา ที่อเมริกาคือเวลาเขาทำอะไรผิดพลาดอะเขาจะแก้ไขแล้วเขาก็แสดงความรับผิดชอบอะในหลาย ๆ ครั้งอะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ชาร์จเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเนี่ยลาล่าก็จะเอาจานนี้ก็ได้นะแต่ว่าเขาเขาบอกว่าเขาสั่งออร์เดอร์ที่ถูกต้องทำให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โอเคไม่เป็นไรเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือใส่ห่อกลับบ้านได้นะคะอืม Big cheat meal honey. <laughs>
No.
Uh, It's gonna be too hot. Your sangria. อ๋ออร่อยมากเลยอ่ะ Could you have more video when you have a chance, honey?
No.
Oh, I need to do like this, honey.
Even the sauce is very good.
Mm-hmm.
Okay, so here's the
Oh, there you go.
barbecue with the pineapple and the bacon.
That is also I like this one.
It is good, huh?
Yeah.
But this one we took off our menu. So it's a good thing you tasted it.
Ah, <laughs> thank you.
<laughs> All right.
Thank you.
Uh-huh.
อ่า อันนี้เป็นเมนูที่ถูกต้องที่ลาล่าสั่งมานะคะ ก็คือบาร์บีคิวบาร์บีคิว chicken pizza นะคะ แล้วก็ลาล่าใส่ตัวเอ่อลาล่า add ตัว pineapple นะคะ แล้วก็ add เอ่อเบคอนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ตั้งใจสั่งนะคะอ่า
Okay.
Pretty me
On the what? On the salad, yes.
Picture ค่ะ this one
Um,
วิดีโอ Very hot. <laughs> So happy มากเลยวันเนี้ย เพราะว่าวันนี้นี่คือแบบ คืออยากจะมาร้านนี้ตั้งนานแล้วไงแต่ว่า dinner busy มากเลยอะ
Better now.
Right ค่ะ This a lot of food though. Hmm.
ก็คือตอนเนี้ย ลาล่ามี มี TikTok แล้วนะคะ คือส่วนตัวลาล่ามี TikTok นะคะ แล้วก็ลาล่าเนี่ย ตั้งใจว่าเวลาที่ลาล่าไปไปข้างนอกอะไรเงี้ยลาล่าก็จะทำ TikTok แล้วก็จะโชว์ให้เพื่อนๆดูแบบ routine ของลาล่าอย่างเช่นว่าแบบลาล่าแบบว่าเอ่อตอนเช้าลาล่าใช้ skincare อะไรลาล่ามีไลฟ์สไตล์อะไร แล้วก็เอ่อ ลาล่าอยากจะโชว์ว่าเนี่ยเวลาที่ลาล่าแบบว่าก่อนนอนลาล่าใช้ skincare อะไรมีไลฟ์สไตล์อะไรอะไรเงี้ยมี routine อะไรบ้างในแต่ละวันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบลาล่าแบบเอ่อ คือออกจากบ้านบ่อยอะไรอย่างเงี้ยลาล่ามีอะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกหรือว่าแบบเวลาลาล่าไปเที่ยวเนี่ยลาล่าก็อยากจะทำ TikTok โชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้รบกวนเพื่อนๆติดตามนะคะในเอ่อลาลาลิต้า ลาลาลิต้า ที เอช นะคะ ที เอช คือ Thailand นะคะ แล้วเดี๋ยวลาล่ามามาแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของ Prefect นะคะ เราก็มีเอ่อ TikTok ของ Prefect ก็คือ Prefect Thailand นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ แล้วก็เอ่อ เนี่ยค่ะลาล่าก็มาโชว์ว่าเนี่ยมีคนเขาก็แบบมานั่งข้างนอกกันคือฝรั่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาชอบนั่ง outdoor นะคะ แล้วก็วันนี้อากาศดีดีนะคะลาล่าก็แบบ happy มากเลย
You heard that Thailand open up. How's everything there? How are you?
อืม
Uh, you able to go back to work? Ask that question uh,
แล้วก็เวลาที่มา outdoor อย่างเงี้ยลาล่าก็จะแบบ รู้สึกปลอดภัยนะคะลาล่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการแบบกินกิน indoor อะไรอย่างเงี้ยก็แบบกิน outdoor ก็จะรู้สึกแบบสบายใจนิดหนึ่งเรื่องของโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Yeah, yeah.
อือฮึ อืม ลาล่าบอกว่าเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะว่าลาล่าใช้มือนะคือ คนอเมริกันน่ะ จริงๆเลยอะ เขาจะไม่ใช้ คือเขาจะไม่ใช้ ส้อมใช้มีดในการกินพิซซาเขาจะใช้มือกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะฟินมากกว่า อา อืม สมัยที่อยู่เมืองไทยอะ ลาล่าก็ใช้ เอ่อ ใช้ส้อมนั่นแหละ ใช้ส้อมใช้มีดแต่ว่า พอมาอยู่อเมริกา เราก็เรียนรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การใช้มืออะมันไม่ได้ มันไม่ได้แบบเสียมารยาทเลยนะคะ แล้วก็คนอเมริกันก็คือใช้มือในการกินพิซซานะคะ ดังนั้นเนี่ยใครมาอเมริกาก็ใช้มือในการกินพิซซานะคะ My face get red.
Just say that you uh, you steal me out from the middle of work in the afternoon. Just like that. Right.
<chuckles> แล้ววันนี้คุณชายน่ารัก นางพามากินข้าวกลางวันปกติเนี่ย นางจะแบบ เอ่อ คือโอกาสที่ลาลาล่าจะมากินกลางวันเนี่ยกับนางค่อนข้างยากอะไรเงี้ย เพราะว่านางจะทำงานจนถึงประมาณเอ่อบ่ายโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแฟนลาล่าเขาทำเกี่ยวกับทางด้านการเงินการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้เขาก็น่ารักนะคะลาล่าบอกว่า <chuckles> so sweet นะ <chuckles> ลาล่าบอกเขาว่าลาล่าอยากจะมาแบบโชว์เพื่อนๆดูเอ่อ บรรยากาศนะคะ lunch แล้วก็แบบ อยากให้เห็นบรรยากาศอะว่าตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์ของคนอเมริกันเขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ความสวยตอนกลางวันของที่แคลิฟอร์เนียเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแคลิฟอร์เนียเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นเมืองที่ใครๆก็ชอบแล้วก็รักแล้วก็หลงใหลนะคะแล้วบอกเลยหลายๆคนที่อยู่เมืองอื่นๆหรือรัฐอื่นๆอะจะต้อง move มาที่แคลิฟอร์เนียทั้งนั้นเลย ปรับนิดหนึ่งปรับนิดหนึ่ง นะคะอันแกสวยไหมบรรยากาศ คือแคลิฟอร์เนียจะคล้ายอากาศจะคล้ายๆกับเมืองไทยแต่ แต่ว่าจะไม่อบอ้าวนะคะ ก็คือเนี่ยอากาศจะแบบเย็นเอ่อสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็ไม่หนาว I like it ค่ะ
Yeah.
อือฮึ
Which one you like better?
อืม this one
<laughs>
This more tasty because they put bacon, right?
This has chicken too.
But they do wrong, right?
Yeah.
Oh, they put different vegetable.
Mm-hmm.
I think this one better because they put onion, red onion.
Mm-hmm. Yeah.
Doing all right over here?
I love it.
Yeah.
Thank you very much.
Okay, ค่ะ You're welcome. เนี่ยค่ะก็บรรยากาศ นะคะแคลิฟอร์เนีย นะคะสวยงาม นะคะ ก็ โชว์ด้านนี้ให้ดู อา นะ สวย นะคะ ตายแล้วลาล่าแบบอยู่ในมุมที่สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้มุมสวยงามนะคะอืม เวลานั่ง outdoor อย่าลืมนะว่าจะต้องแบบ ใช้กันแดดนะ อย่างวันเนี้ยลาล่าใช้ตัวเซรั่ม คิว เท็น นะคะของ Perfect ใช่ป่ะ แล้วลาล่าก็ตามด้วยกันแดดนะคะ ไม่กันแดดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อแดดอ่ะมันทำให้เราเกิดฝ้าและเกิดกระแล้วมันทำให้ผิวเหี่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวลาล่าจะไลฟ์ได้ไม่นาน เพราะว่าพอลาล่าเริ่มหน้าแดงแล้ว <laughs> My face getting red <laughs> เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ ข้างนอกนะคะ outdoors นะคะ lunch time นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าลาล่าก็แบบพยายามจะมาโชว์เอ่อช่วง lunch time นะคะ ว่าที่คนอเมริกันเนี่ยเขากินอะไรยังไงกันบ้างนะคะ คือโดยปกติร้านเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบมีเมนูเป็น lunch ด้วยนะ ที่ว่าแบบครึ่งหนึ่งเป็นสองชิ้นแบบเป็น half half อะ half half สลัด แล้วก็ half half พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Ah, eat this, huh?
หือ <laughs> Later ค่ะ <laughs> อืม
Hmm, fuck is it?
แล้วไอ้ตัว crust อะ crispy แล้วก็หอมมากเลย I think they use a special special flour ค่ะ I I read the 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 website. Yeah, they're famous for this ค่ะ
Mm-hmm.
the crust.
Yeah.
อือฮึ ก็ถ้าใครมาแคลิฟอร์เนียนะคะ เราไม่แน่เราไม่แน่ใจว่ารัฐอื่นมีเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าใครมาแคลิฟอร์เนียนะลาล่าแนะนำว่าต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ได้มากิน California Pizza Kitchen นะคะ แล้วก็เอ่อลองมาที่สาขา Pasadena นะคะ outdoor สวยๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็บริการดี แล้วเรื่องบริการบริการดีนะคะ แล้วก็พนักงานสวมแมสนะคะ ก็ยังไงเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไงเอ่อให้เพื่อนๆนะคะ take care สุขภาพนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยที่เมืองไทยไม่ได้ล็อกดาวน์แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังอยากให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของโควิดนะคะ
Mm.
อืม อืม <chuckles> เหมือนเดิมนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok นะคะของ Perfect Thailand นะคะ แล้วก็ของลาล่านะคะ แล้วก็ เดี๋ยวลาล่าพามาทานอาหารกลางวันใหม่ครั้งหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่อุดหนุนสินค้าดีๆนะคะ Micellar นะคะ แล้วก็เซรั่มของ Perfect นะคะ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวลาล่าจะมาแชร์ใน TikTok นะคะว่า สินค้าของ Perfect มีดียังไงนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย